เมนูประหยัดซัดข้าวหมดหม้อ วันนี้ขอเสนอเมนู แกงกล้วยใส่ไก่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ไปดูกล้วยหลังบ้านค่ะ กำลังพอแกงพอดีเลย กำลังแกงเลย เก็บมาสี่ห้าลูกค่ะ เตรียมน้ำใส่เกลือนะคะ เคล็ดไม่ลับ ไม่ให้มือเราดำนะคะ ใส่น้ำส้มสายชู ใส่เกลือลงไป ฟันเอาเปลือกออกก่อนนะคะ แล้วก็มาสับๆ เหมือนเราตำมะละกอค่ะ อันนี้พริกแกงตำเองนะคะ นะคะ ตำเองเลยนะคะ ไม่ได้โกรธใครนะคะ ดูหน้าคนตำก่อนนะคะ ไม่ได้โกรธใครเลยจริงๆ ค่ะ รีบตำค่ะ เพราะว่าสายแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อหิวข้าวค่ะ นี่ค่ะ ตำพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ เอาไก่ไปรวนกับน้ำมันค่ะ พริกแกงที่ตำนะคะ เอาไปคั่วกับเนื้อไก่ ไปรวนให้หอมให้ไก่สุกเลยนะคะ รวนไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้พากย์แทบไม่ทันนะคะ มือใหม่นะ กำลังหัดพากย์นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ พอรวนไก่กำลังสุกนะคะ เราก็ใส่กะทิ กะทิกล่อง อันนี้ก็นมโรงเรียนจันเจ้าเหลือนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาปรุงรส ใส่ชูรส ใส่รสดีนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่กล้วย ใส่วุ้นเส้นค่ะ จันเจ้าบอกอร่อยมากแม่ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ